วันนี้พระราหูได้ย้ายมาอยู่ในราศีมีนก็คนที่เกิดเดือนมีนา จะไปลึงลัคนากับคนที่เกิดเดือนกันยา ดูเข็มนาฬิกาครับ เข็มสั้นอยู่ที่เลข3เข็มยาวอยู่ที่เลข9มาตรงกัน
สวัสดี สวัสดีวันอังคารที่ 17 ตุลาคมนะคะ ตอนนี้แม่เล็กมาที่วัดศรีษะทองนะคะ เขากำลังจะมีงานพระราหูนะคะ ไหว้ ส่งพระราหูนะคะ วันนี้วันที่ 17 นะคะ อันนี้ก็รอบๆวัดเหมือนเดิมนะใช่ไหม อันนี้เรารอบวัดมา รอบวัดเราวัดมาข้างหลังนะ ว่าข้างหน้าเขาไม่ให้เข้า อันนี้เราจอดถามเขาก็ได้ว่าเราจอดรถตรงไหน เจ้าหน้าที่ก็บอกอยู่ จอดนี่ป่ะอ๋อตรงนี้ค่ะจอดรถ
จอดรถตรงไหนคะ
อ๋อทางเข้าตรงนี้ จอดรถในลานโรงเรียนนะคะ อ้าวโอ้ย มีคนขายของเยอะแยะเลย ของขายเยอะเราว่าเรามาเช้าแล้วคนเต็มแล้ว
เอาวิ่งตรงไปเลยครับวิ่งตรงไปเลยนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ตามจุดนะครับตรงไปเลยครับ
ตรงไปเลยครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีสะทองนะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถของโรงเรียนวัดศรีสะทองนะ ตอนนี้ก็เวลา 8:48 นะคะ รถเริ่มเยอะแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยดูบรรยากาศนะคะ ร้านค้าร้านขายนะคะแม่ค้า
สำหรับท่านที่เกิดเดือนมีนาคมนะครับ
เนี่ย ก็จะมี
และเดือนกันยายนนะครับ ก็ ไปขอรับพระราหูก่อนนะครับ ที่ศาลาเด็กประสงค์นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ศาลาเด็กประสงค์หรือศาลาพระราหูเนรมิตนะครับ
ร้านค้านะคะ
เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยแนะนำวิธีการให้ถูกต้องนะครับ ก่อนที่จะ มาไหว้ องค์ดำแปดอย่างกับองค์เทพพระราหู นะครับ เมื่อท่านไหว้องค์เทพพระราหูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงบันได แถบซ้ายมือนะครับแถบซ้ายมือของท่านนะครับ จะมี
อันนี้ก็จากทางที่จอดรถนะคะ ในโรงเรียน อันนี้จอดรถในวัดเต็มแล้วนะคะทุกคน ใครมาตอนนี้ก็ไปจอดที่ในลานจอดโรงเรียนได้นะ ส่วนใหญ่คนที่มาก็จะใส่ชุดดำนะคะ เสื้อดำ แล้วก็มีสีขาวสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวไม่ได้พาไปดูบรรยากาศตรงที่เขาไหว้กันนะ ในวัดก็ ประมาณนี้ เต็มรถจอดเต็มแล้วนะ คนเยอะ ไหนเราขึ้นตรงไหนนะ นู้นจะไปไหว้พระราหูกัน PCB
ครับท่านที่เกิดเดือนเมษายนนะครับ และเดือนตุลาคมนะครับ ก็ ต้องไปขอส่งพระราหูกันก่อนนะครับ
ตรงไหนนะ
ที่ศาลาอเนกประสงค์นะครับหรือศาลาพระราหู
เราต้องไปส่งพระราหูก่อนเนาะ
ไม่ไปแต่โบของโบมีเนี่ย
เนรมิตนะครับ ก็จะมีทั้ง
อยู่ไหน อยู่ตรงไหนพี่โบ
ถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ นะครับ
ไปราศีแล้วถ้าราศีเมษเอาไว้ส่งที่ลานอเนกประสงค์แล้วค่อยมาไหว้ขอทำบุญรับ ว่าถ้ารับก็คือเอาของดำไปไหว้ได้เลย
เดือนตุลาเดือนตุลา
เดือนตุลา เดือนตุลา รับ ตุลา
ของหนูราศีมีนอะ
ของเดือนตุลาค่ะ
ฟังนะท่านนะที่จะมาไหว้พระราหูนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะเจ้าที่เขาก็นะแต่เราก็ไม่ได้ฟังแต่ผมจะบอกให้นะครับ ทำอะไรจะไหว้พระราหูนะครับทำให้มันถูกต้องตามตำรับตำราของวัดศรีษะทองนะฟังนะครับ พระราหูได้ย้ายราศีคือในวันนี้นะครับออกจากราศีเมษ ก็คือคนที่เกิดเดือนเมษา เดือนดูที่เกิดเดือนเมษานี้พระราหูจะไปเล็งลัคนากับผู้ที่เกิดเดือนตุลารับตามเข็มนาฬิกาเลข4กับเลข10มันตรงกัน เพราะวันนี้ก็ขอให้ท่านไปกราบคำว่าขอส่งพระราหูที่ศาลาพระ ราหูเนรมิตนะก่อนที่จะมาไหว้องค์เทพ และวันนี้พระราหูได้ย้ายมาอยู่ในราศีมีนก็คนที่เกิดเดือนมีนา จะไปเล็งลัคนากับคนที่เกิดเดือนกันยาดูเข็มนาฬิกาครับเข็มสั้นอยู่ที่เลข3เข็มยาวอยู่ที่เลข9มาตรงกัน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เกิดมีนากับกันยาควรจะไปขอรับนะเขามาอยู่ในตัวเราเพราะเขาย้ายมาอยู่ในราศีเกิดของเราไปที่ศาลาเส้นนู้นไปถวายสังฆทานไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ขอรับพระราหูเมษาตุลาก็บอกขอส่งนะครับก่อนที่เราจะมาไหว้ขอพรองค์เทพตรงนี้ ทำให้มาถูกต้องนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ผมก็ไม่อยากจะได้นะครับแต่ผมอยากจะให้ชีวิตของท่านมีความสุขมีความเจริญนะทำให้มันถูกต้องตามตำราไปที่ศาลาพระราหูเนรมิตจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนู้นนะของดาววันนี้มีให้ทั้งวัน
เดี๋ยวเราไปไหว้ส่งพระราหูก่อนนะคะ ที่ศาลา
ทุกจุดนะครับรอบวัดโดยมีเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องไปไหว้ส่งก่อนนะคะ ของเดือนตุลา
คอย
แล้วค่อยมาไหว้องค์เทพตรงนี้นะ
มา
เราก็ไปไหว้ที่ศาลาก่อน
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดศรีทองแห่งนี้
นี่คนเยอะมากเลย
นะครับ
คนเยอะ ไปไหว้
เมษายนนะครับและเดือนตุลาคมนะครับ ก็ขอให้ไปส่งพระหูกันก่อนวันนี้นะครับ เป็น
ด้านนี้นะครับ ส่งรับด้านนี้นะครับตึกนี้นะครับ
ท่านที่เกิดเดือนเมษายนนะครับเดือนตุลาคมนะครับก็ ขอให้ไปส่งพระหูกันก่อน
ที่ส่งรับด้านนี้นะครับตึกนี้นะครับ
ท่านที่เกิดเดือนเมษายน
เราต้องเขียนตรงไหนนะ อ๋อถวายสังฆทานตรงนี้ใช่ไหม ค่ะเราไปถวายสังฆทานกันนะคะทุกคน นี่ก็จะมีคนมา อันนี้เขาเริ่มแล้วใช่ไหม เรารอรอบใหม่นะ เรารอรอบใหม่ใช่ไหม นั่งก็ได้นะ เรายังไม่ได้กราบพระเลยกราบพระก่อนไหม ไหว้พระก่อน ก็ไหว้พระ ด้วยกุศลผลบุญนี้ จะเป็นผลสำเร็จ แก่เทวานพเคราะห์ทั้งเก้า มีพระราหูในที่ เดินไปโอ้ยเดินยากว่ะ อุ้ย เจ็บหัวเข่าขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดินเลย สลับดอกไม้นะครับผม น้ำเสร็จแล้วก็ดอกไม้ด้านนี้นะครับดอกไม้นะครับ
สาธุ ตอนนี้เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปไหว้องค์เทพต่อ ตอนนี้เวลา 9:23 น.นะ โอ้โห คน เริ่มหนาตา นี่เป็นบริเวณวัดนะคะ รอบนอกนะคะ ทุกคน กว้างขวาง เดี๋ยวแม่เล็กจะพาขึ้นไปตรงที่เขาไหว้ องค์เทพกันนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังทำบุญตรงนี้นะคะ ทำบุญถวายโลงศพก่อนนะคะ สาธุ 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 นี่อุ้ย ได้มาแล้วนะคะ นี่คือกันค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้ ขอพรกัน
สี่อย่างห้าอย่างด้วยกันนะครับ ถวายสังฆทานนะครับ ถวายสังฆทานนะครับ มาขอรับ ขอส่งขอรับองค์พระหูนะครับก่อนที่จะมาไหว้ บูชาเทพพระหูด้วยของทำแปดอย่างนะครับความนึกคิดความ ได้สมความปรารถนา นะครับ ดวงเราไม่ดีก็ให้คนพุทธดวง
นี่เราได้มาแล้ว
ดวงเราดีก็
พวงมาลัย แล้วมันด้วยกันนะ
ด้านล่าง
เดี๋ยวเราจุดธูปแล้วก็ปักเลยเราของที่เหลือหมดเราขึ้นไปไว้อธิษฐาน ไม่ต้องเอาธูปขึ้นไปแต่เวลา
ที่ช่วยกันบริหารจัดการรถนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับต่อด้วยนะครับรับต่อด้วย
โอ้สาธุค่ะทุกคนสาธุสาธุ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ตลอดปีตลอดไปค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆ สาธุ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 
เอาอยู่ไหนวะ
เป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แม่เล็กไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 9:47 น.นะคะ คนยังเยอะมากแล้วตอนนี้นะ ก็มี ประชาชนมาไหว้กราบขอพรนะคะ ขอ พรเทพพระราหูนะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครจะมานะคะ ก็มาได้นะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ วัดศรีษะทองตำบล ศรีษะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะตอนนี้ก็จะ
กราบไหว้องค์เทพพระราหูนั้น
เรียบร้อยแล้วเนาะโหคนเยอะมาก คนเยอะมากนี่
ได้บริจาคทรัพย์ ทำบุญคนละเล็กละน้อยนะครับใครมีมากทำมากนะครับ
ดูนะคะทุกคนวันนี้เรามาไหว้รับพระราหูกันแล้วนะคะ
ใครมีน้อยก็ตามกำลัง
วันนี้วันที่17นะคะที่วัดศรีษะทองค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ก็
ถ้ามีความประสงค์ที่จะบูชาของดำแปดอย่าง
จะ10 โมงเนาะรถ คนเยอะมาก
นะครับบูชาของดำแปดอย่างท่านมองตรงไปหาองค์เทพพระราหูได้เลย
คลิปนี้แม่เล็กก็ขอตัวลาแค่นี้นะคะโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ
แล้ว เดินทางไปด้านขวามือของ
พี่ของดองมีนะคะข้าวหมากมีนะคะพี่
โอ้
มะละกอพี่ตามได้เลย20 บาทขายกันแล้ว อร่อยเห็นไหม
ทางโน้นทอดมันก็น่ากินนะ นี่ได้เยอะ ส่วนใหญ่เราจะได้เป็นขนมนะ
ท่านที่เกิดเดือนเมษายน และเดือนตุลาคม
นี่ นี่เลย